เอาดูเกล็ดมังกรต่อพี่น้อง แม่นคดได้บ่ล่ะเกล็ดมังกรก็ได้ดินคือ น้ำคือบ่เข้า คด ดินคือแข็งแท้ คดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเกล็ดมังกรต่อ หากมัน แต่ว่าเกล็ดมังกรมันหัวดกอยู่แล้วล่ะพี่น้องหัวใหญ่ไว้พร้อม นะ หัวใหญ่แล้วพี่น้อง หัวใหญ่แล้วเกล็ดมังกรโอ้หัวเกล็ดมังกรใหญ่กว่ากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มัน3 เดือน พี่โคตรง่ายอยู่วะ โอ้หัวใหญ่แล้วพี่น้องเกล็ดมังกรนะ เกล็ดมังกรหัวมันที่อยากใหญ่กว่าใจแอนอยู่เด้อพี่น้อง เกล็ดมังกรมันหัวใหญ่กว่า อยู่พี่น้อง นะพี่น้อง มัน3 เดือนเด้อครับนี่ โอ้ หัวมันเป็นสั้นอยู่พี่น้อง เกล็ดมังกรมันหัวใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ ดินข้างล่างมันแข็งพี่น้อง พี่น้องหัวมันเป็นสั้น หัวมันเป็นสั้นโอ้ดินคือแข็งแท้มองนี่ไหม ฝนหมายความว่าฝนตกเปียกแต่หนาบนพี่น้องหนาล่างบ่เปียก ดินก็เลยแข็ง พี่น้อง โอ้หัวยาวเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เกล็ดมังกรอันนี้ พี่น้องเอ้ย เกล็ดมังกร เกล็ดมังกรพี่น้องอันนี้เกล็ดมังกร พี่น้อง อันนี้ต้นมันสีออกสีจังซี่แหละครับพี่น้องเกล็ดมังกร อันนี้ไจแอนท์พี่น้องเนี่ยไจแอนท์ อันนี้ไจแอนท์นี่ นี่หัวของไจแอนท์เด้อนะพี่น้อง หัวไจอ่อนก็เป็นสั้นเป็นสั้นคือกันพี่น้อง สั้นยุงกัดพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่หัวใจอ่อน ไจแอนท์เปรียบเทียบใส่กันนี่เกล็ดมังกรหัวใหญ่กว่าพี่น้อง เกล็ดมังกรหัวใหญ่กว่าไจแอนท์อยู่ แต่ว่าดกก็สูสีกันพี่น้อง ยุงคือกัดหลายแท้พี่น้องเอ้ย ตาก ฝน ยุงหลายพี่น้อง คดบ่ได้พี่น้องมันก็เป็นสั้นเป็นหยังหัวอยู่ข้างล่างคือกันละพี่น้องเกล็ดมังกร เอาไว้สักนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวดอกยุงกัด ถมก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ่ายต้นมันให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ละพี่น้อง อัน ไจแอนท์ นี่เกล็ดมังกร โอ้เปียด เกล็ดมังกร ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับแข่งฝนมาโคตรให้พี่น้องได้เบิ่ง